อุ้ย อวยมาหาผม
ครับ แซ่บสมยำนี่
ก็บ่เอากะลิงออกเนาะ มาเลย
ไป ปิดดูบ่
ไม่งั้นหลุดหรอเพื่อน
หลุดบ่
ครับ ดึงตอนกูดึงที่แรกติดอยู่เด้
ถือคือมัน
ลิงหลุด กล้วยก็บ่ออกเลยอยู่
มันสิของแหม คือเฮ็ดจั่งซั้นนี่
ของเพิ่น
โอ้ย มันถืกแต่โดนล่ะ
เดี๋ยวมาส่งนะ
โอ้ย
ปลายังอยู่ในการให้เอาเลย
ครับ เนี่ยปลาดีบ่นี่ ปลาขาวครับ มากินเลย
การที่เขาละ ปลารุ่นเดียวกันเบิดเลย
ได้การเลยว่ะ ได้สามตัวด้วยครับ
ยอดครับ
โอ้ย
เยี่ยมมาก สามตัว ไป รุ่นนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งจะได้ก้อยบ่ได้ก้อย
แต่ว่าเอาความผู้พุ่นครับ
อ่ะ ถือไว้
บ่อนอีกแล้ว
ไก่อยู่หน้าพุ่น
พุ่นครับ บ่อนอีกแล้ว เดี๋ยวๆๆ ได้การนะครับ บ่อธรรมชาติครับผม สุดยอดนะครับ บอกกระดิ่งออกเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวสิปั่นเหยื่อกันครับ พักไว้เกิน
ฟาดเบ็ดละ เรายังยานคือได้เอามันสุดลำเลยอะ หอดฝั่งพุ่นเลย
ตามไปครับ
ครับผม
เบิ่งฝีมือการตีเบ็ดขั้นเทพ ตีลงหม่องเก่าเป๊ะๆ เลยเด้อนี่
แต่ว่าขั้นเทพเถอะ ธรรมดาครับ นั่นบอลแล้วครับ
ไปนะครับ
มันอยู่ฝั่งพุ่น
วิ่งก่อน
ยังเราก็บ่ปลดล็อกออกนะ ผมมันหัก
โอ้ มือมันถือกันพอดีครับ มือมันถือกันพอดี เฉียบ
เอาเลย บ่ต้อง ไปเอาไว้
เสียดายของ
โซ่ยองแองดีกันเทพว่าซั่น
โอ้ย เอ้ย ตายครับ เสียหายหลายแสนเลยครับผม ตลกไปสิดาว
ผลงานสามตัวสร้างภาพบ่ครับ
บ่ครับ เฮ็ดตลกก็สิครับ บ่ เมื่อกี้นี่
เบ็ด
ได้ไปถือกัน ฝาปิดล็อกครับ เดี๋ยว
สองหลังอันนี้ สองหลังไปดึงเดียวแล้วบ่นะ
บ่
เบ็ดห้าคันครับอยู่นี่
มีการเนาะ
นี่ครับ ปั่นเหยื่อใหม่ก่อน พักไว้ก่อน
แก้มือครับ
กี้นี่เก่งโพด ตื่นกล้อง
ครับ ตื่นกล้องหน่อยครับ
อย่าของตากันนะ เพราะรอบนี้ เอ้า
บ่ครับ เป็นหยังครับ ปลาบ่อนพอดีครับ บ่อนหาง เป้าหมายก็อยู่พุ้นนะครับ
กลางหนองพอดี กายหนองไปอีกหน่อย
เอาไว้กุ้งต้นคือกระทิงแดงอยู่บ่ครับ
เวลาอันกระลิงอยู่ไสล่ะ
สวย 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 กล้องเยี่ยมมาก
ครับผม เยี่ยมครับ
ตะลิงมาใส่แม่ ให้จบขั้นตอนแม่
จบขั้นตอนก่อน
ลงกล้วยนะ
โยนมากก็ได้ครับ
พี่หาซอมา เออ
หัวหน้าหาซอ ทีมงานหาซอ
ว่าตอนนี้แรกมันเป็นตัวนี้เองว่ะ
ไปนั่งเบรกเหล่าทาวที่นี่
นะ ได้บรรยากาศนะครับ
ถ้าฟังแต่เสียงบักลิงอย่างเดียว
มาน้ำอีก